สวัสดีครับนี่ก็เป็นคิวเมอร์นะมีเกม ฮีโร่ ชื่อหาแล้วว่าลืม นะช่างมันก็มาอยู่กับเกมในเครือกันหน้านะ นะก็มาเล่นกันเลย ได้ทองตกลง ยินดีต้อนรับสู่ฮีโร่เห็นอ่ะทั้งหมดนี้นั่นนี้ ได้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 เก็บอ่านไว้ นั่นเรื่องไอ้โลโก้นี่มันบังว่ะ เขาก็ได้เลย แต่เรื่องภารกิจทำภารกิจเดียว เริ่มการเริ่มต้นการต่อสู้ มือครูปรับใดไหนอะไรนะ ใหม่นี่นะหัวหน้าหน้าตาไปหน้าอ๋อ ฮีโร่ที่มีดาวมากกว่าจะมี skill ใช้มากกว่า นี่เขาใจแล้วเขาใจแล้วสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวเรื่อยๆจะ ควบคุมในการแตะหน้าจอนะฮะ นี่จะมาสองดาว จะ ย่อไอ้กระลูกกระจอกกากาก อีพวกปีศาจออนดอยนี่นี่ อึ้งดีอึ้งดีฮะ ออกไปทางนี้ทางนี้ ตีกล่องตีกล่อง อืม ตัวกากข้างใน ไปตั้งแต่ จ่า จ่าจ่า ย่อย่อย่อมีเสียงสั่นละจ่อจ่อจัดไปจัดไปไอเสีย อืมค่ามันจะสิบตัวนะไอพีเพิ่มขึ้น อืม อือฮึเดินไปต่อสบายสบาย ชิบเป่งละชิบเป่งละ จัดไปฟันให้มันตาย เวลอัพเว้ย ซับสติง หัวหน้าแล้วเนี่ยนี่นะ เป็นไงล่ะอึ้งดี นี่ท่าสวยมาก yeah ออโรตุเดสอะไรก็ไม่รู้อันนี้ ภาษา อะไรก็ไม่รู้นี่มีสองอันเรื่องไหนอันกลางสิครับ yes ได้สองดาว จอ MR KILLGAMER yeah level up ทำไมรู้ นี่มัน ต่อ อือฮึ ปาร์ตี้นี่มันปาร์ตี้อะไรนี่ ตัวใหม่ปะ เขาร่วมปาร์ตี้ ให้เขาร่วมปีตายไง แย่ แย่เอากดออกสีน้อง ปุ่มมันเล็กนิดนึง กดยาก ประมาณ สามภารกิจแล้วจะจบคลิปกันนะ หนึ่งดาวสองดาว กากว่ะ โจนออฟอาร์อัศวินศักดิ์สิทธิ์ มีสรีระองค์การจากสวรรค์ฮอนแห่งเทพอยู่กับพวกเรามาเธอ ร่วมกันขับไล่ศัตรูไล่ออกไปจากแผ่นดินเราเฮ้ เฮ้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 โหลดแบบแบบโหลดแป๊บโหลดแป๊บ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  มาแล้วไปทางไหนวะ ไปไปทางนี้กัน ฟันถังนี่นี่เอาแหลกแหลกแหลกนิดนึงนิดนึงไม่เป็นไร นี่นี่นี่ สังหารนี่มันเตอร์อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง มันโหดเรื่องหนาวะ อันนี้แบบเอาละขอเปลี่ยนตัว แต่มันแค่ดาวน้อยๆใช่ไหมไม่เป็นไร ต้มต้มสองทีตายดาบใหญ่ เลือออกมาเห็นเลย ตึ๊ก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  ตึ๊ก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  เลือดเยอะอยู่นะ ไหนดูสิ ต้ม สบาย สบาย ตายหดตายหด เขาเปลี่ยนตัว นี่ใส่ฮิวนี่หว่าลืมไป ใส่ฮิว ใส่ฮิว ก็ใช่หาใช่ใส่ฮิว จะเข้าไปยังไงเนี่ย จะมีทางนี่ไง ยังไม่หมดนี่หว่าถึงว่า ทำไมประตูไม่เปิดสักทีเนาะ ยังไม่หมดถึงจะไปถ้าหมดถึงจะไปได้ อุ้ยฟันกล่อง เก็บตรงเก็บตังไปเรื่อยเปื่อย ไหนใครโหด จะหือเหรอจะหือ อีพวกกากทั้งหลาย ไอ้กากเดน อ้าวนี่ไม่ตายอะไรฮะ เอ้ายังไม่ตาย กูน่ากบบอกบอก ซัสบ้าเลือดอย่าเดี๋ยว เย่ is rice สำเร็จโคตรง่าย นี่เรียก นี่ yes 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 สองมาอิมบ้าเลือดนะฮะอิมบ้าเลือด ตัวกูเวลอัพอีกแล้วนะตัวเราเวลอัพกันอีกแล้วเราตัวไม่ใช่ตัวละครนะเราครับเราเวลอัพเป็นเวลสอง โอ้เย็น ตากแอร์ สบายบรู ซื้อโบ ปาร์ตี้แย่ มีปาร์ตี้หลายอย่างจริงๆทำไมวะ ปาร์ตี้เลิกเลย เกรดเออ ทำไมต้องเอาเกรดตัวนี้ไม่อยากเอาเกรดตัวนี้ แย่ เออ ตัวกลางตัวหลัก ด่านสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ สามดาวเลยจุดตัวสามดาวโอเคไม่เป็นไร ถือโอเคโอเคโอเค ล็อกโรสเนี่ยอยากได้จริง ตัวหนาของโลกดนตรีนี่อยากได้จริง ดาวเด่นล็อกโรสล็อกโรสล็อกโรสกีตาร์เป็นเครื่องดนตรีที่เล่นเพลงได้ไพเราะและเป็นอาวุธชั้นดีสำหรับจัดการเหล่าร้ายด้วยอ๋อเฮ้อรอปะจ้า คุณปัญญาอ่อนอีกแล้ว โอ้เม่นดาวดาว ลืมไปมันต้อง เฮ้ยอย่าฟันฟันฟัน ฟันโหมันโหดนะ โหดอยู่โหดอยู่ โหเชียส นี่พวกนี้พวกนี้ไอ้พวก รับหลังมันชอบปล่อยธนูใส่ไม่ค่อยชอบมัน ทางต่าง อือหือไปไปไปจัดการ เดี๋ยวจัดการพวกมันเอง มา ไหนมาสิ ย่อ ย่อ เก็บเก็บเก็บของเก็บของเก็บของ เก็บของ เอาไม่ใช่ของนึกว่าของ อย่าแหลกๆนิดนึงศัตรูเยอะไปหน่อย นี่ สบายเอ้ยทางตัน หาทางคนรวยอะทางคุณตัน อือหือ อือหือ เดี๋ยวฟันมัน โคพิโคเองนะ ทริปเปิลคริว โอ้โหตัวหาอะไรก็ไม่รู้ มันหา กดดันผิดอีก เอ้า ใช่มันกลายว่าสามดาวไม่ใช่วะ สองทีตาย ทำจริง ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรเลย รู้สึกกรุงแดง โอเค เย่ไปอัพ เย่ ปาร์ตี้ขออัปเกรดอะไรเรียบร้อยก่อน ทำไมต้องไปตัวนั้นเกรดไอ้ตัวนี้ให้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องตัวนี้วะ หาย ไอ้นั่นให้ตัวนี้วะ ต้อง อ่า เนี่ยรับของขวัญอะไรเรื่อยเปื่อยไปกัน มันก็จะให้บัตรสมตลอดเลย รุ่นสามดาวหนึ่งชิ้นนะ ได้ไหมมันอยากได้สองตัวคือตัวที่สองที่เป็นช่างเหล็ก กับ ตัวนี้ที่มันเป็น ธาตุไฟ อะไรดีวะที่ มันเท่อะมันเท่ชอบใส่ เท่ๆแบบนี้แต่อันนี้ก็นะ พวก เก็บเก็บเก็บ เออเก็บไปแล้วนะฮะ yes เอา ค้างอุ้ยเฉยเอาไม่ได้ค้างนะอุ้ยเปิดมา ไฟล้อมรอบหน้ามืดมึน ชิงออกมาเป็น จะพูดกี่รอบเนี่ย สบายจ้ะ ปาร์ตี้ตัวนี้ พัดลมปาร์ตี้ แทนตัวนี้ แทนกันได้ได้ นะฮะสามดาวเลยทีเดียว ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ part หน้าฝากไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย